สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Ninetechno Channel ช่องนี้ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ตสมาร์ทโฟน และการสร้างรายได้ออนไลน์ เรื่องเล่าจาก Contributor EP ที่ 3 มาแล้วนะครับ ใน EP ที่ 3 นี้จะเป็นเรื่องราวของ email สำคัญกับการขายภาพออนไลน์อย่างไร เรื่องนี้ต้องบอกว่าสำคัญมากๆนะครับ เพราะว่า บางคนเนี่ยอาจจะมองข้ามในเรื่องของ email ไปไม่ได้สนใจในเรื่องของการเก็บรักษา email เก็บรักษา password เอาไว้ให้ปลอดภัยแล้วก็ลืมหรือไม่ได้ทำการยืนยันตัวตนแบบ 2 ขั้นตอนอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่น่าเสียดายนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว อยากจะบอกกับ ทุกท่านนะครับที่ขายภาพออนไลน์ว่า email นั้นเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องให้ความใส่ใจให้ความสนใจกับการจำให้ได้ว่าเราใช้ email อะไรในการขายภาพออนไลน์จำให้ได้ว่าเราใช้รหัสผ่านอะไรในการเข้าไป สู่ email ของเรา นะครับ สำหรับความสำคัญของ email เนี่ย ในข้อแรกเวลาที่เราขายภาพออนไลน์เนี่ยแน่นอนครับเราก็จำเป็นที่จะต้อง สมัครสมาชิก นะครับหรือว่าอาจจะเรียกว่าเป็นการลงทะเบียนเพื่อขายภาพออนไลน์ก็ต้องใช้ email เพราะฉะนั้น ตรงนี้คือหัวข้อแรกที่มีความสำคัญนะครับหัวข้อต่อมาก็คือว่า หลังจากที่เราลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้รับข่าวสารต่างๆนะครับจาก Microstock หรือว่าเว็บไซต์ตัวแทนขายภาพออนไลน์เนี่ยนะครับ ถือว่าการรับข่าวสารเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมาก ผมยกตัวอย่างเลยนะคือเมื่อสักครู่เนี้ยผมได้รับ email มาฉบับหนึ่งจาก Shutterstock นะครับซึ่งก็เป็นอีกเว็บไซต์หนึ่งที่ ผมขายภาพออนไลน์กับที่นี่นะครับเขาบอกว่าสวัสดี ศิลปิน Shutterstock อันนี้คือแปลเป็นภาษาไทยจาก email จากใน Gmail เลยก็จะได้ข้อความในลักษณะแบบนี้นะครับคุณมีรายได้อยู่ในบัญชีหากไม่เข้าไปรับรายได้จำนวนนี้โดยเร็วที่สุดก็มีความเสี่ยงที่รายได้ของคุณยังไม่ได้รับนี้จะถูกโอนกับรัฐ เดลาแวร์สหรัฐอเมริกา นะครับตรงนี้คือ ข่าวสารที่เขาส่งมาเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ใส่ใจที่จะเข้าไปอ่าน email ตรงนี้ก็ไม่ได้ปฏิบัติตามคำแนะนำของเขาเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีความเสี่ยงในเรื่องของการไม่ได้รับเงินนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราสมัครขายภาพออนไลน์ลงทะเบียนขายภาพออนไลน์เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จำเป็นนะที่จะต้องเข้าไปตรวจสอบเข้าไปอ่าน email ที่ทางเว็บไซต์ตัวแทนขายภาพต่างๆเนี่ยเขาส่ง email มาให้เรานะครับเพื่อที่จะได้รับรู้รับทราบข่าวสารความเคลื่อนไหวต่างๆว่าเขาให้เราทำอะไรอย่างไรเมื่อไหร่นะจากหัวข้อใน email นี้เขาก็บอกต่อว่าเราขอแนะนำให้คุณใช้เวลาสักครู่ในการเข้าสู่ระบบและรับเงินของคุณต่อไป โทษทีและรับเงินของคุณ ต่อไปนี้อาจเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณยังไม่ได้รับรายได้ 1 ไม่มีแบบฟอร์มภาษีนะครับ อันนี้ก็ถ้าขายภาพออนไลน์มานานๆ ผมเชื่อว่าหลายท่านเข้าใจนะครับ มันคือ การกรอกแบบฟอร์มภาษีในต่างประเทศนะครับ ต่อมาก็คือ การตั้งค่าการจ่ายค่าตอบแทน แน่นอนครับ เวลาที่เรา ส่งภาพไปขายเราเกิดรายได้ ก็ต้องมี ตัวแทนในการที่ จะนำเงินนั้นเนี่ยเข้ามายังในประเทศไทยของเรานะครับ ก็จะมี PayPal มี Skrill นะครับ มี Payoneer อันนี้ก็คือที่ Shutterstock ซึ่ง ตัว PayPal นั้นในไทยตอนนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะ รับเงินได้นะครับ เราก็จึงมักจะใช้ Skrill กับ Payoneer นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับรายละเอียดของ Skrill กับ Payoneer อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่คนขายภาพออนไลน์มานานๆแล้วเนี่ยก็จะพูดคุยกันเยอะว่าเอ๊ะตกลงใช้อะไรดี นะครับ อันนี้ก็ลองไปพิจารณาเอาเองนะครับ ซึ่งรายละเอียดจะมี หยุมหยิมเยอะแยะมากมายที่เราต้องอ่านและทำความเข้าใจแล้วจึงตัดสินใจ ต่อมาครับก็คือเขาบอกว่า เกณฑ์การชำระเงินขั้นต่ำตรวจสอบให้แน่ใจว่าขีดจำกัดการจ่ายค่าตอบแทนขั้นต่ำของคุณ ไม่เกินไปกว่าจำนวนรายได้ค้างชำระ นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาก็ให้เราไป ตั้งรายได้ขั้นต่ำนะครับ ไม่เกินไปกว่าจำนวนรายได้ค้างชำระ คุณก็ไปดูครับรายได้ค้างชำระของคุณเท่าไหร่ สมมุติว่ามันค้างชำระอยู่ 85 US ดอลลาร์นะครับ คุณก็ไปตั้งให้ต่ำกว่านั้น ก็คือไม่เกินไปกว่านั้น นะครับ เขาบอกว่าขอย้ำอีกครั้งให้ดำเนินการในส่วนนี้โดยเร็วที่สุด ตรงนี้นะครับเป็นข่าวสารที่ผมได้มาจาก เว็บไซต์ Shutterstock แน่นอนครับ เมื่อคุณได้รับ email ข่าวสารต่างๆ เหล่านี้ คุณควรอ่านและคุณควรทำความเข้าใจด้วยตัวคุณเองก่อนให้ดีก็คือการอ่านข้อความต่างๆ ให้ละเอียดรอบคอบก่อนนั่นเอง แน่นอนครับ เมื่อเราได้อ่านข้อมูลข่าวสารต่างๆ เสร็จเรียบร้อยแล้ว และเราเกิดความไม่เข้าใจนะครับ ทางด้านล่างเขาจะบอกว่าติดต่อทีมสนับสนุนของเราหากมีคำถามใด ๆ เรายินดีให้บริการ เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้อ่าน email อย่างครบถ้วนแล้ว ปฏิบัติตามแล้ว และมีบางส่วนที่เราไม่เข้าใจ เราสามารถติดต่อไปยังทีมสนับสนุนได้ เพื่อช่วยให้เราเข้าใจเรื่องราว ข้อแนะนำที่ต้องปฏิบัติใน email มากขึ้นนั่นเองนะครับ มาดูหัวข้อต่อมากันเลยดีกว่า หัวข้อต่อมาคือ Email เนี่ยสำคัญตรงที่ว่าเวลาที่เว็บไซต์ตัวแทนขายภาพต่างๆเนี่ยนะครับเขามีการแนะนำแนวทางการถ่ายภาพว่าในช่วงเดือนนี้ควรถ่ายแบบนี้ในช่วงเดือนนี้ต้องการภาพแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นโอกาสที่คนขายภาพออนไลน์จะสามารถขายภาพได้ถ่ายภาพได้ตรงกับความต้องการของทาง Microstock มากยิ่งขึ้นนั่นเองในแต่ละเดือนก็จะมีเทรนด์ที่แตกต่างกันตรงนี้ผมยกตัวอย่างของเว็บไซต์ Dreamstime ให้กับคุณผู้ชมได้รับชมว่า เขามีเทรนด์แบบนี้นะมี keyword เหล่านี้ก็ลองไปถ่ายภาพแนวนี้ส่งขายกันดูนะครับอันนี้คืออีกหนึ่งหัวข้อที่ Email นั้นมีความสำคัญกับการขายภาพออนไลน์นะครับ สำหรับหัวข้อสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการสมัครใช้บริการต่างๆบนอินเทอร์เน็ตนั่นเองปัจจุบันเนี่ยเวลาที่เราขายภาพออนไลน์เนี่ยไม่ได้จำกัดอยู่แค่เพียง การใช้กล้องการใช้ซอฟต์แวร์เท่านั้นแต่ปัจจุบันเราสามารถขายภาพออนไลน์โดยใช้ AI ได้อีกด้วยแน่นอนครับการที่เราจะใช้ AI นั้นทำงานในลักษณะของการเป็นเว็บไซต์เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเขาเป็นเว็บไซต์ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะเข้าใช้บริการอย่างรวดเร็วเราก็เพียงแค่เข้าสู่ระบบด้วย email ที่เรามีอยู่และส่วนใหญ่ ก็จะใช้ Gmail กันนะครับเพราะว่าเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วแหละว่า Gmail เนี่ยถ้าใครใช้ Android ด้วยแล้วเนี่ยนะครับแน่นอนยังไงก็จะต้องมี Gmail อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นก็จะเข้าสู่ระบบด้วย Gmail ได้ทันทีแต่เขาจะบอกว่า Google เพราะว่า Gmail ก็คือ Google Account นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือภาพรวมนะครับว่าทำไม Email เนี่ยจึงมีความสำคัญกับการขายภาพออนไลน์ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยยังไงฝากกดติดตาม Ninetechno Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วก็ถ้ามีคำถามใดๆก็เหมือนเช่นเคยครับพิมพ์เอาไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับผมเข้ามาตอบทุกๆคำถามอย่างแน่นอน EP นี้ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปครับสวัสดีครับ